มาฟื้นเฉย น่าจะหลวงพี่ถอดจิตมาช่วยนะเท่าที่ผมเข้าใจ ไอ้ชัยก็ยังติดอยู่ในนิวรณ์ กับอวิชชาของมัน หนีออกจากที่นี่หนีรอดแล้ว ควรจะเปลี่ยนคำใน objective ใหม่ว่าหนีออกมาก็พอไม่ต้องที่นี่หรอกให้หนีออกจากบ้านหรือไงเหรอ โอ้แต่คิดถึงเจนเฮ้ยนี่เช้าแล้วเหรอ เช้าแล้ว Home sweet home บ้านหวาน หวานยังไงไม่มีมดสักตัว เช้ามันก็น่าอยู่อยู่หรอกนะบ้านหลังนี้สวยนะ ถ้าไม่ติดว่าไปตามมิติต่างๆได้ ไหนต่อวะ สรุปเจนตายจริงเหรอวะเนี่ย พูดเป็นเล่น ตายง่ายไป ห้องทำงานเรา ความทรงจำเก่าๆน่าจะจบเกมแล้วล่ะมั้ง เดินออกจากบ้านได้ไหม ไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน หิว เฮ้ยโทรศัพท์ดัง ใครมาคว่ำรูปกูแล้วกัน